สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะนะครับ กับผมหนุ่ยพงศ์สุรนพฤกษ์ในคลุกวงข่าว Modern Night TV ครับ นี่คือช่องทางการอัปเดตข่าวสารวงการ IT เทคโนโลยีโลกครับ อัปเดตข่าวสารวงการ IT กันเลย Facebook ในปัจจุบันนี้มี user เกิน 1,000 ล้านไปแล้วนะครับ ท่านแน่ใจแค่ไหนว่าใน 1,000 ล้านคนนี้จะเป็นบุคคลนั้นแท้จริง เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ก็จะต้องมีคนแปลกปลอมแน่นอนนะครับ และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานานว่า เอ๊ะ ถ้าใครสักคนดึงเอารูปจากโปรไฟล์เรา และไปตั้งเป็น Account ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยใช้ชื่อเดิมด้วย Facebook ก็อนุญาตให้ทำได้เหมือนกันนะครับ ล่าสุดจะไม่หมูแล้วครับ เพราะว่า Facebook เตรียมทำ Verify Page และ Verify Profile นะครับ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดเท่าที่ Facebook เคยทำมาเลยทีเดียว จะมีสัญลักษณ์ติ๊กถูกนะครับตามหลังชื่อและก็รูปอวตารนะครับของบุคคลนั้นหรือแบรนด์นั้นนะครับ โดย Facebook จะเริ่มทำกับแบรนด์ใหญ่ ๆ ของโลก รวมถึงบุคคลสำคัญของโลกก่อน ศิลปินเซเลบริตี้หรือว่าผู้นำประเทศก็จะได้รับการ Verify นะครับ ซึ่งคนเหล่านั้นไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับ Facebook ครับ Facebook จะทยอยยืนยันให้ตามอัลกอริทึมหรือระบบของ Facebook เอง ซึ่งจะดูจากจำนวนผู้ติดตามเป็นหลักนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกมานะครับว่าจะดูว่ามีผู้ติดตามมากน้อยขนาดไหน แต่ดูว่าถ้ามีคนติดตามมากสุดนั่นแหละครับ ก็จะเป็น Account ที่ยืนยันถูกต้องนั่นเองนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับเราจะเห็นได้จาก New Feed และ Timeline ของเรานะครับว่าคนที่ถูก Verify แล้วจะมีสัญลักษณ์ดังกล่าว ซึ่งณนาทีนี้เลยนะครับเพจในประเทศไทยที่ได้รับการยืนยันแล้วจาก Facebook มีเพียง 1 บุคคลและ 1 องค์กรเท่านั้นเองครับ นั่นคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับและรวมไปถึงค่ายโทรศัพท์มือถืออย่าง dtac ครับนี่ก็สบายใจกันได้ ส่วนท่านใดที่เห็นเพจปลอมหรือเพจหมิ่นต่างๆ สามารถใช้ Facebook Help Center หรือกด Report Page จากหน้าเพจนั้นได้เลยนะครับ Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน Bamboo Loop แอปพลิเคชันจาก Wacom ผู้ผลิตปากกาเขียนได้บนหน้าจออันลือลั่นสนั่นโลกทำให้รูปแบบการส่งข้อความและรูปภาพสนุกยิ่งขึ้น ดูเผินๆเหมือนแอปถ่ายรูปทั่วไปแหละครับ แต่ความแตกต่างคือแอปนี้สามารถส่งข้อความให้กับเพื่อนๆ โดยเพิ่มรูปภาพที่เราแต่งเองด้วยการเขียนลงสี หรือเอาสติกเกอร์มาแปะลงไปได้ด้วย เมื่อเขียนข้อความพร้อมเลือกกรอบรูปจนพอใจ กดเลือกชื่อเพื่อนใน list เพื่อลงแอป Bamboo Loop เหมือนกับเรา และ flip ภาพส่งให้กับเพื่อนทันที เพียงแค่นี้เพื่อนก็จะได้รับภาพนี้โดยไม่ต้องกดแนบไฟล์ให้ยุ่งยากอีกต่อไป ดาวน์โหลดฟรีบน iOS แต่มือถือคุณเนี่ยควรมีปากกานะ ไม่งั้นจะเขียนส่งยังไง IT News โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน TOT 3G เปิดตัวซิมเติมเงินใหม่ล่าสุดสำหรับสาวรักความงาม ซิมลิปสติก ตอบสนองไลฟ์สไตล์ในแบบคุณผู้หญิงยุคใหม่ พร้อมอัปเดตเทรนด์ฮิตความงามจากผู้เชี่ยวชาญ และโปรโมชั่นเครื่องสำอางแบรนด์ดัง ด้วยบริการเสริมจาก TOT 3G ได้ฟรี นอกจากนี้ยังลุ้นรับลิปสติกของจริงจากแบรนด์ดังทุกสัปดาห์ และสิทธิ์ในการเข้าร่วมอบรมคอร์สสอนแต่งหน้าฟรี
ซิมลิปสติกก็จะเน้นในเรื่องของความสวยความงาม สุขภาพ ไลฟ์สไตล์ของผู้หญิง ทุกวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยนะคะ Data เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากตัว TOT 3G เนี่ยเรื่องของ speed เนี่ยมีความเร็วและมีความแรงค่อนข้างสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตอบความต้องการของไลฟ์สไตล์ในปัจจุบัน
นอกจากนี้ TOT 3G ยังมีโปรโมชั่นอื่น ๆ ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า มีให้เลือกทั้งแบบเติมเงิน อาทิ ซิมเพลย์ ซิมวันศุกร์ ซิมไลท์ และแบบรายเดือน อาทิ แพ็กเกจ Storm แพ็กเกจ Sweet Sunday สนใจสมัครหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 1777 และที่ศูนย์บริการลูกค้า TOT ทั่วประเทศ หรือ www.tot3g.net กระแสต่างๆ เวลาผ่านเข้ามาในโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่ก็พาอารมณ์คนไทยในเน็ตเนี่ยพลุ่งพล่านขึ้นไปด้วยนะครับ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าทุกข่าวก็ต้องกรองก่อน ฉะนั้นไตร่ตรองทุกครั้งก่อนจะแสดงความคิดเห็นลงไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น สวัสดีครับ